สวัสดีค่ะ Toyjoy USA นะคะ เรายังอยู่กันที่พรีมาอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ วันนี้หลังจากทานข้าวเช้าแล้วเนี่ย เราจัดเป็นพิเศษเลยนะคะ วันนี้จะใส่กางเกงช้างนะคะ เป็นธีมของวันนี้ อภินันทนาการจากจุนนะคะ ซื้อกางเกงช้างมาให้ต้อยและก็แดนคนละสองตัวนะคะ ก่อนเราเดินทางไปเที่ยววันนี้นะคะ เราก็ยืนถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ ตามกระแสกางเกงช้างนะคะ วันนี้เราจะไปกันที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะคะ ก็ไม่ไกลเลย ไปถึงปุ๊บเราก็แยกย้ายกันเลยนะคะ ใครจะไปเดินตรงไหนจะซื้อของฝาก จะเที่ยวหยุดตรงไหนก็ตามสบายเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็นัดกันมาเจอกันตรงเนี้ยค่ะ ริมน้ำนะคะ ขายไอศครีมกะทิสดค่ะ แล้วก็มานั่ง โอ้โห อร่อยเลยนะคะ เขาใส่อยู่ในลูกมะพร้าวอ่อนเล็กๆค่ะ น่าทานมากเลย ทานไอศกรีมเสร็จแล้วเราก็ได้ทานมะพร้าวอ่อนข้างใต้ด้วยนะคะ
ก็ถ่าย
จริงๆแล้วทุกคนก็ชวนนั่งเรือเล่นนะคะ แต่ว่าติดที่ต้อยคนเดียวเท่านั้นล่ะค่ะ ที่ว่าไม่อยากเสี่ยงนะคะ กลัวเมา เมา มันเมาง่ายนะคะ เรือมันก็เนี่ยค่ะ มันไม่ได้ติดเครื่องไปตลอดนะคะ
โอ้ยทำไมเรือมันไหลข้างเนี้ย
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเยอะแยะ
โอ้
เอ่อ คน
โหนี่มันมาพร้อมๆกันเลยอ่ะ
เรือเข้ามาเยอะมากทั้งเรือนักท่องเที่ยวแล้วก็เรือขายของนะคะ ตรงนี้จะต้องดับเครื่อง คือพอดับเครื่องแล้วอะนะคะ มันก็จะลอยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ คือน้ำมันก็จะทำให้โยกไปโยกมา มันก็ต้องเมาแล้วล่ะค่ะ พอนั่งพักจนหายเหนื่อยหายร้อนแล้วนะคะ ก็เตรียมไปต่อเลยนะคะ ที่ตลาดร่มหุบนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปหรอกค่ะ เพราะว่าวนไม่รู้กี่รอบแล้วนะคะ หาที่จอดไม่ได้เลย ขนาดวันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ ยังคนเยอะมากๆเลย เราก็เลยล้มเลิกค่ะ กลับโรงแรมไปนั่งเมาท์มอยสอยตะเข็บกันดีกว่านะคะ พอตกเย็นนะคะ เราก็ไปทานกันที่ The Pomelo อัมพวานะคะ ร้านนี้เนี่ยก็มีคนแนะนำมานะคะ ใน เอ่อ YouTube ช่องต่างๆ หลายๆช่องนะคะ เราก็จัดไปเลยค่ะ ทั้งอาหารทั้งวิวที่โต๊ะที่เรานั่งอยู่ริมแม่น้ำแม่กลองนะคะ มองเห็นโรงแรมพรีมาอัมพวาที่เราพักอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ก็ทานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังคิดดูว่าเอ๊ะจะเอาของหวานต่อไหม แต่ก็ไม่เอาดีกว่าค่ะ เพราะว่าอิ่มหนำสำราญกันหมดทุกคนเลย ก็กลับ ที่พักดีกว่านะคะ เพราะว่าเราจะเตรียมถ่ายรูปนะคะ ตอนพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ก็จัดไปได้เลยค่ะ สามคู่ชูชื่นนะคะ ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกกันสักนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็มานั่งคุยกันอีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปพักผ่อน เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะ เราเอ่อเตรียมให้ที่โรงแรมเขาจัดทำสังฆทานให้สามชุดพอประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะ เราก็ลงไปข้างล่างเลย วันนี้เนี่ยคนเยอะนะคะที่มารอใส่บาตร ก็คนที่พักที่โรงแรมเนี่ยค่ะ สงสัยเอ่อเต็มเลยนะคะ ทุกห้อง เพราะว่ามีหลายหลายกลุ่มนะคะ เราก็เตรียมมานั่งรอพระ พอเจ็ดโมงครึ่งนะคะ พระก็มา เราก็ให้คนอื่นเนี่ยเขาใส่บาตรกันไปก่อนนะคะ แล้วก็เรารอเป็นชุดสุดท้ายเลย เราก็ทำสังฆทานนะคะ สามชุดด้วยกันนะคะ เพื่อว่าชาติหน้ามีจริงนะคะ ก็ขอให้เราได้เกิดมาเป็นพี่น้องกัน หรือว่าเป็นเพื่อนสนิทกัน เพื่อนรักกันอย่างชาตินี้ และก็ต่อต่อไปอีกทุกๆชาติเลย วันนี้อากาศดีตอนเช้านะคะ ไม่ค่อยร้อนมาก พระอาทิตย์ก็เพิ่งขึ้นไม่นานนะคะ สวยจริงๆเลย แล้วเราก็มาจะยืนถ่ายรูปกันนะคะ สามคน เราเป็นเพื่อนกันมาเนี่ยนะคะ ไม่น่าเชื่อ ห้าสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ ที่เราเป็นเพื่อนกันมานะคะ เรียนที่เดียวกันคือที่โรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์นะคะ ฝั่งธน และหลังจากที่เรียนจบเราก็ต่างคนต่างแยกกันไปนะคะ มีชีวิตของตัวเองแต่ว่าเมื่อทุกครั้งที่เรามีโอกาสก็จะต้องมารวมตัวกัน แล้วก็จะต้องไปเที่ยวด้วยกัน แล้วก็จะต้องถ่ายรูปกันไว้เป็นที่ระลึกของแต่ละครั้งที่เราได้มาเจอกัน ก็หวังว่าอีกสองปีนะจ๊ะ ต้อยเล็กและก็จุน เตรียมแพลนไว้ได้เลยว่าจะพาต้อยกับแดนไปที่ไหน เออ แต่ที่จริงนะ ที่นี่ก็ไม่เลวนะ ถ้าเกิดว่าจะพาต้อยกับแดนกลับมาที่พรีมาอัมพวาอีกก็ไม่ขัดข้องเลยนะ ชอบ แล้วก็คิดว่าทุกคนก็คงชอบที่นี่นะ แล้วคราวหน้าเนี่ย เราจะต้องไปตลาดร่มหุบให้ได้ โอเค เดี๋ยวขอเอาภาพเก่าๆ ที่เราถ่ายด้วยกันสามคนนะคะ ทุกครั้งที่ต้อยได้กลับไปที่เมืองไทยนะคะ อันนี้ก็เป็นทริปที่อยุธยาที่เราไปด้วยกัน อันนี้ก็เป็นทริปที่เขาใหญ่ และกลับไทยไปเที่ยวนี้นะคะ ก็ได้เจอกับตุ๋มเพื่อนรักต้อยอีกคนนึงนะคะ เราเรียนที่เขมาสิริอนุสรณ์มาด้วยกัน ห้าสิบ ปีเช่นกันนะคะ ที่คบกันมานะคะ รู้จักกันมา ตุ๋มตอนนี้อยู่ที่นครนายกนะคะ เสียดายที่มีเวลาแค่คืนเดียวนะคะ ได้ไปเจอกัน และที่พักนี้นะคะ ก็จัดการจองไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านนะคะ เป็นที่พักบ้านๆนะคะ แต่ว่าเงียบสงบธรรมชาติมากๆเลยนะ และห้องที่เราพักอยู่นะคะ ตรงระเบียงออกไปเนี่ย มันจะเป็นบ่อปลาที่เขาเลี้ยงปลา เข้าใจว่าจะเป็นปลาดุกนะคะ อาจจะมีปลาอื่นผสมอยู่ด้วยก็ได้นะคะ ก็มีอาหารให้เราเอ่อสามารถที่จะให้ปลาได้ด้วยนะคะ แล้วก็บริเวณนั้นเนี่ยสามารถเดินได้ จ็อกกิ้งได้นะคะ หรือว่าเราจะพายเรือเล่นในบ่อนี้ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตุ๋มแล้วก็น้องโอ๊คนะคะ ลูกชายคนโตของตุ๋มนะคะ ก็พาเราไปนั่งทานอาหารกันที่ภูตะลึงคาเฟ่นะคะ ทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่มราคาเหมาะสมนะคะ ใช้ได้อร่อย แล้วก็ไม่แพงมากเลยค่ะ ตุ๋มเลี้ยงอีกตามเคยนะคะ ไม่ยอมให้จ่ายอะไรเลยสักอย่างหนึ่งนะคะ เอ่อ คาเฟ่นี้ก็สวยนะคะเนี่ย ด้านหลังรูปที่เราถ่ายเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเขาใหญ่นะคะ วันนั้นเนี่ยอากาศอบอ้าวนิดหน่อยนะคะ ไม่มีแดดแต่มันก็ร้อนๆเหนียวๆตัว เสียดายที่เราไม่ได้ถ่ายรูปกันที่บ้านตุ๋มเลยนะคะ แล้วก็เสียดายนะคะที่ไม่ได้เจอน้องเอิร์ธนะคะ เป็นลูกชายคนที่สองของตุ๋มนะคะ นี่ก็น้องเอิร์ธกับน้องโอ๊คนะคะ ส่วนรูปนี้เนี่ยเป็นรูปที่เราถ่ายครั้งหลังสุดนะคะ ที่ไปเมืองไทยก่อนโควิดนะคะ อันนี้รูปนี้โอ้โห สมัยยังสาวๆกันเลยดูจากภาพสิคะ เลือนลางเก่าแก่มากเลยนะคะ โอเคนะคะ ทริปนี้เอ่อที่ไปเมืองไทยตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมจนถึงวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นะคะ จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็ไว้คิดว่าอีก สอง ปีข้างหน้านะคะ คงจะได้กลับไปอีกครั้งหนึ่ง และคิดว่าครั้งนั้นคงจะได้มีเวลาอยู่กับเพื่อนนะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องทุกคนได้มากกว่านี้นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ Toyjoy USA นะคะ จาก Rockaway Beach Oregon บ๊ายบาย